ไตจะมีสองข้างไตภาษาอังกฤษเรียกว่า kidney อ่า kidney อ่าพอผ่าออกมาจะเป็นอย่างนี้ อ่า kidney จะแบ่งออกเป็นอ่า ส่วนที่หุ้มไตชั้นนอกเขาเรียกว่า renal capsule เยื่อหุ้มไต อ่าแล้วก็มีเนื้อไตชั้นนอกตรงนี้ เขาเรียกว่า renal cortex แล้วก็จะมีเนื้อไตชั้นในตรงนี้ เรียกว่า renal medulla แล้วก็มีกรวยไตคือส่วนตรงนี้ เรียกว่า renal pelvis ไตจะมีเส้นเลือดสองเส้นมาเลี้ยง ก็คือ อุ้ย renal vein แล้วก็ renal artery แล้วก็จะมีอ่า ท่อไตตรงไปที่กระเพาะปัสสาวะ ท่อไตตรงนี้เรียกว่า ureter ส่งตรงไปที่ neck of urinary bladder ก็คือตรงกระเพาะปัสสาวะ มาจากท่อไตตรงนี้
มีเนื้อเยื่อสามชั้น
กระเพาะปัสสาวะ มีเนื้อเยื่อสามชั้น แล้วก็ตรงนี้คืออ่า neck of urinary bladder ก็คือส่วนคอ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นหูรูดเรียกว่า อะไรนะ
ยูริทัล
urethral sphincter เป็นหูรูดตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็คือท่อปัสสาวะ เรียกว่า urethra อันนี้เป็นหมาตัวผู้มันก็ urethra ก็จะตรงไปที่ penis ออกสู่ภายนอก.